เหมือนมันแกล้งไม่เห็นเนาะ
ใครอยู่บ้านขาวอ่ะ
เฮ้ย
ตกพี่ตกโอ้ my god
พวกมึงจะเยอะเกินไปแล้วนะ
น้องเก็บที่36ไว้ปะเนี่ย
เจนพี่ตกเลย
กูไม่อยากจะสู้เลยไอ้พวกบุเรงนอง
เฮ้ยมันอ้อมมันอ้อม
มันอ้อมใช่แล้ว มันยังไม่เห็นเรา มันยังไม่เห็นเรา
มาแล้วเฮ้ยบ้าโอ้โหดูดิ
เออจับประหลัดขิก ระวัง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  กูกลัวทางขวาวะ โอ้ยเหี้ยไปแล้วกลับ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 แล้วกลับแล้ว โอ้ยโดนแล้ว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  กลับแล้วกลับกลับกลับเลยกลับ อุ้ยอุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วขอโทษขอโทษ โอ้ยเหี้ย มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาเอาเราแหละ มันมาเอาเราแล้วมันมาเอาเราแล้ว มาเร็ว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  ดันมาไหน ไรโจเด็ด มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน กูดูหน้าบ้านให้เดี๋ยวผมดูหน้าบ้านให้พี่ดูฝั่งอู่ไว้นะ พี่ดูฝั่งนู้นไว้ผมดูหน้าบ้าน เยอะสัตว์เยอะสัตว์ โอ้ยเยอะไปแล้วไม่สู้แล้วเยอะไปแล้ว แตกหนึ่งแล้วแตกหนึ่งแล้ว ไปเรื่องพี่ สู้มัน แตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกหนึ่งแตกหนึ่งกอสวัสดแตก น่าจะหมดแล้วพี่กอสวัสดแตกแล้ว เออหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้วบ้านนี้หมดแล้ว วันหนึ่งวันหนึ่งเดี๋ยว เยอะไปแล้วไอ้เหี้ย ซิกว่ะ ไอออมไม่เข้าแคนมาวะ ไม่รู้ยัง มึงเชิญได้ไหมเหรอไอ้เพื่อน เออแล้วก็ไม่เชิญ ไม่เอาราคา อุ้ยมาแล้ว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  ไม่รู้พี่ มันจะเข้าเยอะป่าวะพี่ แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง แตกไอ้เหี้ยสกาฟ้าไอ้สัตว์เฮ้ย เหลือสกาฟ้าตัวเดียว